จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ มาค่ะ วันนี้มากับเมนูง่ายๆอีกแล้วจ้า บอกเลยค่ะ แซ่บเผ็ดร้อนแน่นอน เพราะว่าการจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดเผ็ดปลาขูดใส่ใบยี่หร่านี่เลยค่ะโอ้โหได้ยินคำว่ายี่หร่า ใบยี่หร่า ใบรา ใบชลา แล้วแต่จะเรียกขานตามท้องถิ่นท้องที่กันเลยนะคะ ใบยี่หร่ารสร้อนแรงนะคะ นี่เลยเอามาผัดกับปลาขูดค่ะ เป็นปลาสากนะคะ การได้ปลาสากขูดมาค่ะ1จานนะคะค่ะ ปลาสากขูดออกมาแบบนี้ปุ๊บเพื่อนๆจะเอาไปผัดเลยไม่ได้นะคะ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาเขาขูดเนื้อปลาออกมาค่ะ มันจะมีก้างปนมาด้วย เพื่อนๆก่อนที่จะมาทำนะ ให้เอาไปสับค่ะ สับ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 เหมือนกับแบบว่าสับให้ก้างอ่ะมันเล็กลงนี่เลยก้างปลาแคลเซียมเยอะนะคะแต่จะสับยังไงเนื้อปลาสากมันจะมีความเหนียวคล้ายๆกับปลากราย พอเวลาเพื่อนๆสับอะสังเกตดูไหมถ้ามีดแห้งถ้าเขียงแห้ง มันจะติดมีดมันจะติดเขียงให้เพื่อนๆค่ะ เอามีดอะไปลูบน้ำให้มีดอะมันเปียก แต่ว่าไม่ได้เอาน้ำมาหยอดในเนื้อปลานะคะ ก็คือประมาณว่าให้มีดมันเปียกแล้วก็เอามาสับค่ะ มันจะสับง่ายขึ้น ต่อไปก็นี่เลยใบยี่หร่าค่ะนะใส่มากน้อยแล้วแต่ชอบค่ะ ก่อนที่การจะใส่อะค่ะการจะไปหั่นหยาบๆอ่ะการจะไม่หั่นให้เล็กจะหั่นหยาบๆอะค่ะ มันจะดูน่ากิน ต่อไปมะเขือพวงนะคะ ข้างบ้านค่ะ ลูกกำลังอ่อนๆอยู่เลย การก็จะใส่แหนมเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มปริมาณจ้า <laughs> ค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ในส่วนของมะเขือพวงค่ะ ต่อไปจะเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ค่อนข้างที่จะไปทางใต้หน่อย การจะใช้ประมาณ2ช้อนค่ะ แล้วก็มีกะปิค่ะ1ช้อนใส่แหนมเข้าไปด้วยนะคะ ให้มันมีความหอมค่ะ เท่านี้เองค่ะ กับข้าวบ้านๆอร่อยแน่นอนอีกแล้วจ้า ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ จ้ามาค่ะ มาผัดปลาสับผัดพริกแกงกันค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดค่ะ หลังจากนั้นก็จะเอาพริกแกงกับกะปิลงไปผัดให้หอม บอกเลยค่ะแค่ผัดพริกแกงกับกะปิก็หอมแล้วอ่ะ การผัดพริกแกงอ่ะ บางคนนะเขาจะไม่ใส่กะปิแต่การใส่ มันหอม ใส่แล้วมันหอม มันชวนกิน คือมันได้รสได้ชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ ผัดพริกแกงให้เหลืองหอมฉุยเลยจ้า นี่ประมาณนี้นะคะ เมนูนี้ร้อนแรงแน่นอนเลยค่ะ ร้อนแรงด้วยรสของใบยี่หร่า เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรนะคะ ที่ชวนทำให้พอไปใส่แล้วได้กลิ่นแล้วมันชวนทำให้หิวข้าวนะสำหรับคนที่ชอบกลิ่นใบยี่หร่าหรือใบชลา หรือใบกะเพราควาย หรือใบคนแก่นะคะ <laughs> นี่เลยเรียกได้หลายชื่อจ้า พ่อการชอบเรียกใบคนแก่ บางทีไปบอกแม่ค้าผักบอกว่าเอาใบคนแก่หน่อย บางทีแม่ค้าผักไม่รู้จักไงโอ้ยใบชราไงโอ้ <laughs> ถึงจะหยิบถูกอย่างเงี้ยค่ะเอานี่เลยค่ะผัดพริกแกงจนหอมได้ที่แล้วนะคะ การก็จะเอาปลาสับค่ะลงไป ค่ะผัดเลยค่ะ กระจายกระจายเขานิดนึงนะคะ ตอนสับเนาะไม่ได้สับอะไรมากมายแค่สับแบบว่าให้ก้างอ่ะจากที่มันชิ้นยาวๆอ่ะให้มันรู้สึกแบบว่ามันโดนหั่นอ่ะ มันโดนหั่นมันโดนตัด มันจะได้ไม่ต้องทิ่มคอเรานี่บอกเลยค่ะ สีสันสวยมากรับรองค่ะบอกเลยนะคะยังไงก็ไม่คาวค่ะ นี่ไง ผัดออกมาแล้วน่ากินมากเลยค่ะผัดกับพริกแกงนะคะให้หอมฉุยเลยค่ะให้สุกสักประมาณ 60-70% เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะกาญก็จะใส่นี่เนื้อปลานะคะเริ่มสุกแล้วค่ะประมาณ 60-70% ค่ะมะเขือพวงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะมะเขือพวงมันจะสุกยากนิดนึง นี่วิธีการทำให้มะเขือพวงมีสีสวยค่ะเราจะเอามาผัดกับปลาแบบนี้เลยนะคะ เห็นว่า มันแห้งไปนะคะสามารถเติมน้ำได้ค่ะต้องให้ปลาสุกก่อนนะคะนี่เราก็จะเติมน้ำนะคะค่อยๆหยอดน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ นิดเดียวพอ สีสันหอมมากน่ากินมากบอกเลยค่ะเนี่ยค่ะ วิธีการใส่มะเขือพวงผัดพร้อมกับปลาแบบนี้นะคะจะทำให้มะเขือพวงมันสุกแล้วก็ตั้งทิ้งไว้อะค่ะมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะจะไม่คล้ำจะไม่ดำ ประมาณนี้นะคะเนื้อปลามันจะสุกง่ายค่ะเราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะส่วนรสชาตินะคะเราก็จะปรุงกันน้อยๆค่ะนี่กับข้าวบ้านๆของแท้ ค่ะเติมน้ำปลาลงไปนะคะสักประมาณ1ช้อนค่ะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะสักประมาณ1ช้อนชาค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆแล้วก็กินข้าวได้แบบว่าหมดหม้อแบบไม่รู้ตัวเลยนะคะ อร่อยบอกเลยเติมน้ำปลานิดนึงค่ะให้เพิ่มความหอมค่ะหลังจากนั้นเราก็เอาใบกะเพราควายนะคะใบยี่หร่าใส่เลยค่ะ ตามความชอบนะคะ นี่นะคะการจะหั่นหั่นหยาบๆแบบนี้นะคะไม่ได้หั่นฝอย ตัด 2-3 ท่อนนะคะ ผัดให้ใบยี่หร่าสุกค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะใบยี่หร่าสุกได้ที่แล้วนะคะจ้าปิดแก๊สค่ะพร้อมเสิร์ฟจ้า ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัดเผ็ดปลาสับนะคะ ใส่มะเขือพวงใส่ใบยี่หร่าค่ะ รับรองเป็นอีกหนึ่งจานที่ทำง่ายๆ กินอร่อยกันทั้งครอบครัวข้าวหมดหม้อแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ